ท่านที่สอง ท่านนายแพทย์เธียรชัย สุวรรณเพ็ญครับเชิญครับจังหวัดตากเชิญครับ
กราบเรียนท่านประธานสภาที่เคารพ กับผม เธียรชัย สุวรรณเพ็ญครับ สมาชิกสภาผู้แทนราษฎรจังหวัดตากพรรคประชาธิปัตย์ ในส่วนของที่ผมอภิปรายในงบกลางมาตราสี่ในวันนี้นะครับ ทางการ รับงบประมาณนะครับจากสภาแห่งนี้ในวาระหนึ่งก็คืองบกลางตั้งไว้ที่ สามแสนสี่หมื่นห้าพันสี่ร้อยห้าสิบเก้า ล้านบาทนะครับ ทางคณะกรรมาธิการได้พิจารณาและตัด งบประมาณลงได้ประมาณ สองพันสามร้อยยี่สิบแปด ล้านบาท เพราะฉะนั้นงบประมาณที่เหลือจึงมีประมาณ สามแสนสี่หมื่นสามพัน กว่าล้านบาทเศษ เมื่อเทียบกับงบปีห้าหกแล้วนะครับก็จะเห็นว่าสูงกว่างบปีห้าหกประมาณ สองหมื่นสามพัน กว่าล้านบาทเศษหรือประมาณ เจ็ดจุดสองเจ็ดเปอร์เซ็นต์ ที่ผมเรียนท่านประธานให้ทราบตัวเลขก็เพื่อจะบอกว่าการตัดงบประมาณ ของงบกลางในครั้งนี้นะครับ มีความสำคัญนะครับและก็มีความจำเป็นเนื่องจากงบกลาง ในรายละเอียดมีทั้งหมด สิบสอง หมวดด้วยกันครับ ใน สิบสอง หมวดที่เราตัดเนี่ยนะครับเราตัดเพียงแค่ งบ เงินชดเชยค่างานสิ่งก่อสร้างนี่คืออันที่หนึ่งและได้ตัดงบในส่วนของเงินสำรองเงินสมทบและเงินชดเชยของข้าราชการอีกนะครับมีเพียงแค่สองรายการเท่านั้นครับ ในส่วนของค่าใช้จ่ายที่เกิดขึ้นจากงบกลางเช่น ค่าใช้จ่ายตามโครงการอันเนื่องมาจากพระราชดำริไม่มีตัดไม่มีใครตัดนะครับค่าใช้จ่ายเกี่ยวกับการเสด็จพระราชดำเนินและต้อนรับประมุขต่างประเทศก็ไม่ได้ตัด ค่าใช้จ่ายในการรักษาพยาบาลข้าราชการลูกจ้างและพนักงาน หกหมื่น ล้านบาทต่อปีก็ไม่ได้ตัดนะครับเงินสำรองจ่ายเพื่อกรณีฉุกเฉินหรือจำเป็น นะครับที่เราตั้งไว้สูงสุดนะครับ เจ็ดหมื่นสองพันห้าร้อย กว่าล้านบาทนะครับ เราก็ไม่ตัดแม้แต่บาทเดียวนะครับ สิ่งที่ มีเรื่องต่อๆไปรายการอื่นๆก็เช่น เงินปรับเงินเดือนแรกบรรจุและเงินปรับเงินเดือนชดเชยต่างๆนะครับก็ไม่มีการปรับเงินเบี้ย เบี้ยหวัดบำเหน็จบำนาญเงินช่วยเหลือข้าราชการลูกจ้างต่างๆเหล่านี้นะครับที่เป็นเรื่องของงบบุคลากรของรัฐนะครับหรือในส่วนเกี่ยวกับข้าราชการเราไม่ได้ตัดครับ ท่านประธานครับ ผมอยากจะเรียนให้ท่านประธานนะครับผ่านไปยังพ่อแม่พี่น้องนะครับได้ทราบว่ารายจ่ายงบกลางนะครับในความหมายจริงมันคืออะไร ในงบประมาณรายจ่ายงบกลางความหมายหมายความว่าในงบประมาณแผ่นดินหมายถึงรายจ่ายที่ตั้งไว้เพื่อจัดสรรให้ส่วนราชการหรือรัฐวิสาหกิจโดยทั่วไปได้เบิกจ่ายโดยรวมทั้งเงินเดือนเบี้ยหวัดเงินช่วยเหลือข้าราชการและลูกจ้างเงินปรับวุฒิข้าราชการ นอกจากนี้งบกลางยังหมายถึงตั้งไว้เพื่อเป็นค่าใช้จ่ายในการเสด็จพระราชดำเนินการต้อนรับประมุขต่างประเทศ หรือเป็นเงินราชการรับ ในการรักษาความมั่นคงของประเทศค่าใช้จ่ายในการดำเนินการรักษาความมั่นคงของประเทศและเงินสำรองจ่ายเพื่อกรณีฉุกเฉินหรือจำเป็นนะครับ ในส่วนต่างๆเหล่านี้รวมทั้งเงินค่าใช้จ่ายตามโครงการพัฒนาจังหวัดก็เป็นส่วนหนึ่งของการตั้งงบกลางหรือสามารถใช้งบกลางเอาไปใช้ได้ ในส่วนของงบกลางที่เราตั้งไว้และลดลงเหลือสอง สามแสน สี่หมื่นสามพันกว่าล้านบาทเศษนะครับ คนที่มีอำนาจที่จะใช้งบกลางได้คงปฏิเสธไม่พ้นว่าจะเป็นนายกรัฐมนตรีนะครับหรือฝ่ายบริหารเบอร์หนึ่งของฝ่ายบริหารนะครับ ดังนั้น การใช้งบกลางเนี่ยครับจึงมีความสัมพันธ์กับ ความสามารถ ความซื่อสัตย์และความจริงใจนะครับในการที่จะแก้ไขปัญหาของประเทศ ปฏิเสธไม่ได้ว่างบกลางต้องมีครับไม่ว่าใครขึ้นมาเป็นรัฐบาลก็จะต้องมีงบกลางเกิดขึ้น และงบกลางตัวนี้ จะใช้ได้อย่างมีประสิทธิภาพเกิดประสิทธิผล ก็ขึ้นอยู่กับความสามารถนะครับของนายกรัฐมนตรีเป็นหลักนะครับในการตัดสินใจที่จะใช้ ผมเรียนให้ท่านประธานได้ทราบว่า ในขณะนี้นะครับสังคมบ้านเราเนี่ยครับเป็นสังคมของการคาดการณ์ครับ มีความหวาดกลัวอยู่ลึกๆเหมือนกับเป็นการเกิดสงครามจิตวิทยาของทางด้านสังคมครับ แม้ว่าจะเป็นสงครามที่ไม่มีการสูญเสียชีวิตเกิดขึ้น แต่มันก่อให้เกิดความเครียด ทางอารมณ์กับพี่น้องประชาชนทั่วประเทศ กระทบ กับความคิด ความรู้สึกของคนในสังคมนะครับการคาดการณ์ต่างๆสิ่งต่างๆที่จะเกิดขึ้นในอนาคต ขณะนี้ล้วนแต่มีผลเนื่องมาจากการเมืองครับ ท่านประธานคงจะเห็นว่า รัฐบาลในขณะนี้นะครับ ที่ได้บริหารประเทศ ได้ทำอะไรหลายๆอย่าง ที่รัฐบาลในอดีตนับตั้งแต่การเปลี่ยนแปลงการปกครองสองสี่เจ็ดห้า ไม่เคยทำมาก่อนนะครับ การบริหารในลักษณะประชานิยม ลดแลกแจกแถม เป็นไปอย่างสนุกสนานไม่คำนึงถึงฐานะเศรษฐกิจของประเทศโดยส่วนรวมนี่คือเป็นเรื่องที่สำคัญมาก และ สิ่งต่างๆที่ผมพูดไปเบื้องต้นนะครับมันจะสะท้อนกลับมาอยู่ที่งบกลางครับ ถ้าเรามาดูประวัติของงบกลางนะครับเราลองไล่ย้อนหลังไปประมาณสิบกว่าปีเศษโดยนับตั้งแต่ปีสี่หนึ่งเมื่อพรรคความหวังใหม่ได้เป็นพรรคนำรัฐบาลจัดตั้งรัฐบาลนะครับงบกลางในขณะนั้นมีประมาณ เจ็ดหมื่น กว่าล้านบาทเศษนะครับในสมัยปี สี่สอง ถึง สี่สี่ เมื่อพรรคประชาธิปัตย์ได้เป็นรัฐบาลก็ตกอยู่ประมาณเนี่ยครับ เจ็ดหมื่น แปดหมื่น กว่าล้านบาทเศษ จนกระทั่งได้เกิดการเปลี่ยนแปลงครั้งยิ่งใหญ่ครับกับงบกลางก็คือ เมื่อมีการบริหารในปี สี่ห้า สี่เก้า โดยพรรคไทยรักไทยครับ งบประมาณกระโดดพุ่งสูงขึ้นจาก แปดหมื่น กว่าล้านบาทเศษ ในปี สี่ห้า เป็น หนึ่งแสนแปดหมื่นสี่พัน กว่าล้านบาท และในปี สี่หก หนึ่งแสนสี่หมื่นแปดพัน กว่าล้าน ปี สี่เจ็ด เพิ่มสูงครับ สองแสนหกหมื่นหกพัน ล้าน ปี สี่แปด สองแสนห้าหมื่น กว่าล้าน และปี สี่เก้า สองแสนสี่หมื่นสามพัน ล้าน ก็คือระดับ สองแสน ล้านขึ้นไปนะครับเป็นการก้าวกระโดดเกินกว่า ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะครับ ก็จะแสดงให้เห็นว่าตลอดระยะเวลานะครับจนกระทั่งถึงสมัยพรรคประชาธิปัตย์เป็นรัฐบาลก็เช่นเดียวกันนะครับงบกลางก็ถูกตั้งสูง ประมาณ สองแสนล้านห้าหมื่น ขึ้นไป แล้วก็ สองแสนหนึ่งหมื่นห้าพัน ล้านในปี ห้าสาม และปี ห้าสี่ สองแสนหกหมื่นหกพัน ล้าน นะครับ สองแสนหกหมื่นหกพัน ล้านนี้เป็นงบประมาณที่เกิดขึ้นในช่วงประชาธิปัตย์นะครับ เมื่อพรรคเพื่อไทยครับในปี ห้าห้า งบประมาณกระโดดขึ้นอีกนะครับจาก สองแสน เศษขึ้นไปเป็น สี่แสนสองหมื่นสองพัน กว่าล้านบาท ในปี ห้าหก งบประมาณตัวนี้ น้อยลงไปนิดครับเหลือเพียงแค่ สามแสนหนึ่งหมื่นเก้าพัน กว่าล้านบาทเศษ และในปี ห้าเจ็ด ที่เรากำลังพิจารณาอยู่ขณะนี้ เราตั้งงบประมาณไว้ ที่ สามแสนสี่หมื่น กว่า สามพัน ล้านบาทเศษ สิ่งต่างๆที่ผมกราบเรียนท่านประธานนะครับท่านคงจะเห็นได้รับว่า งบกลางนี้ ได้ถูก ปฏิรูป ของจำนวนอย่างมาก อย่างผิดสังเกตนะครับได้มีการวิเคราะห์วิจัยกันว่าทำไมงบกลาง ถึงมี การก้าวกระโดดอย่างมาก เนื่องจากงบกลางใช้ได้โดยไม่มีการตรวจสอบนะครับอำนาจอยู่ที่นายกรัฐมนตรีคนเดียวนะครับ สมัยที่ ต้องเรียนให้ทราบว่าสมัยที่ท่านรัฐบาลทักษิณนะครับได้ตั้งงบกลางไว้นะครับ ท่านใช้เงินงบกลางทั้งสิ้นประมาณ หกหมื่น กว่าล้านบาทเศษ สำหรับโครงการ เอส เอ็ม แอล นะครับที่พวกเราทราบกันดี เราได้มีการใช้งบกลางในการ จัดคณะรัฐมนตรีสัญจรหรือที่สื่อมวลชนเรียกว่าทัวร์นกขมิ้นนะครับ และรัฐบาลในปัจจุบันอย่างที่ท่านกรรมาธิการวัชระได้พูดก็ได้มีการใช้งบกลางไปในเรื่องต่างๆมากมายที่อำนาจนายกจะพิจารณาได้ ไม่ว่าจะเป็นเรื่องของการเดินทางไปต่างประเทศนะครับ ที่ ไปได้มากมายนะครับโดยที่ ไม่มีรายงานในที่กรรมาธิการสภาให้ทราบว่าผลการดำเนินงานที่ท่านไปเที่ยวที่ท่านไปต่างประเทศนะครับที่เรียกว่าไปราชการต่างประเทศหรือที่รัฐมนตรีต่างประเทศพูดว่าได้รับเชิญมานะครับ มี เป้าหมายหรือได้รับผลตอบแทนนะครับสิ่งต่างๆที่เป็นรูปธรรมนะครับจับต้องได้นะครับอย่างไร การที่พี่น้องชาวต่างประเทศเดินทางมาท่องเที่ยว เป็นจำนวนมาก ในความเชื่อส่วนตัวของผมลึกๆก็เชื่อว่าเป็นเพราะความงดงามของประเทศนะครับประเพณีวัฒนธรรมของไทย น่าจะเป็นสิ่งที่ดึงดูดมากกว่าการไป เยือนต่างประเทศของท่านนายกรัฐมนตรี ในเรื่องของงบกลางที่สัมพันธ์กับนายกรัฐมนตรีนะครับผมกราบเรียนว่า สิ่งที่ท่านนายกรัฐมนตรีได้พูด อยู่เสมอในเรื่องของหลักการประชาธิปไตยนะครับและท่านก็มีความคิดที่อยากจะส่งเสริมระบอบประชาธิปไตย จัดให้มีการปฏิรูป อยากจะให้มีสภาปฏิรูปอย่างที่กำลังจะเกิดขึ้น ในเร็วๆนี้เนี่ยนะครับ เป็นความคิดของนายกผมก็เชื่อว่าสิ่งต่างๆเหล่านี้ที่เราเชิญนักวิชาการก็ดีหรือผู้ที่เรียกว่ามีชื่อเสียงต่างประเทศมาบรรยายต่างๆเหล่านี้ ก็น่าจะอยู่ในส่วนของการใช้งบ กลางของนายกนะครับในเรื่องของการที่จะสร้างภาพลักษณ์ของประเทศให้ ให้ถูกต้องให้ดีงาม ในส่วนของการสร้างภาพลักษณ์นะครับผมกลับมองตรงกันข้ามกับท่านนายกรัฐมนตรีครับ เพราะในอดีตหรือตั้งแต่ท่านรับตำแหน่งนายกรัฐมนตรีมาสองปีเต็มนะครับในเดือนสิงหาคมนี้ ต้องยอมรับว่านายกใช้เวทีที่สภาผู้แทนแห่งนี้น้อยมากครับ ไม่มาตอบกระทู้ถามของเพื่อนสมาชิก นับไม่ถ้วนครับ ท่านไม่ได้ให้ความสนใจกับสภาซึ่งเป็นตัวแทนของพี่น้องประชาชนอย่างคุ้มค่า ท่านได้ให้บุคคลอื่นมาตอบแทนซึ่งเนื้อหาคำตอบแทนก็ไม่ได้อยู่ในความรับผิดชอบ ของท่านโดยตรงดังนี้เป็นต้น เพราะฉะนั้น การใช้งบกลางครั้งนี้ แม้ว่าทุกรัฐบาลจะได้ตั้งขึ้นมา <coughs> ตลอดเวลาก็ตาม แต่การใช้งบประมาณในส่วนตัวของผมผมจะดูคนที่มีอำนาจในการใช้งบประมาณว่าเป็นคนที่มีความน่าเชื่อถือ มีความจริงใจ มีความ รู้เท่าทัน ต่อเหตุการณ์ต่างๆหรือไม่นะครับเพื่อความ เป็นประโยชน์กับพี่น้องประชาชนของเรานะครับ ท่านประธานครับ ในโครงการต่างๆค่าใช้จ่ายต่างๆที่เกิดจากการใช้งบกลางในอดีตมีหลายเรื่องนะครับส่วนใหญ่ นับตั้งแต่ที่เราจัดตั้งงบประมาณมาโดยใช้หลักการที่เรียกว่าการใช้ การจัดทำงบประมาณแบบมุ่งเน้นผลงานตามยุทธศาสตร์ นับตั้งแต่การจัดทำงบประมาณแบบมุ่งเน้นผลงานตามยุทธศาสตร์เนี่ยครับ ทำให้ เป็นผล เกิดขึ้นก็คือว่าการใช้สิทธิของนักการเมืองนะครับหรือฝ่ายบริหารเนี่ยได้มีการเพิ่มขึ้นอย่างมีนัยยะสำคัญ ผลของการเปลี่ยนแปลงดังนี้นะครับ งบลงทุน ประจำปีของประเทศไทยในสมัยอดีตเราเคยมีสูงถึง สามสิบห้าเปอร์เซ็นต์ ของงบประมาณครับ คืองบลงทุน แต่ขณะนี้ งบลงทุนของเราลดลงไปตลอดครับ จาก สามสิบห้าเปอร์เซ็นต์ ลดลงมาเหลือ ยี่สิบ กว่าเปอร์เซ็นต์เศษและในที่สุดในงบปี ห้าเจ็ด งบลงทุนเราลดลงเหลือประมาณ สิบเจ็ดเปอร์เซ็นต์ ครับ สิบเจ็ดเปอร์เซ็นต์ เป็นงบลงทุนที่ มีเหตุผล เพราะว่าสอดคล้องกับสำนักงานเศรษฐกิจสังคมแห่งชาติก็ดีนะครับ สอดคล้องกับปัญหาของพี่น้องต่างๆนะครับและที่สำคัญก็คือว่ามันเป็นการเกิดความยั่งยืนนะครับ การลงทุนต่างๆนะครับจะไม่สูญเสียเปล่าอย่างน้อยก็จะต้องมีผลลัพธ์ที่คุ้มค่า น่าใจหายครับท่านประธานครับงบลงทุนหายไป จาก สามสิบห้าเปอร์เซ็นต์ เหลือ สิบเจ็ดเปอร์เซ็นต์ นะครับครึ่งหนึ่งนะครับหายไป ไปใช้อะไรครับ มันก็จะไปอ้วนอยู่กับงบส่วนกลางนะครับงบส่วนกลางที่อ้วนที่สุดก็คือ งบ รายจ่ายที่เป็นเรื่องเกี่ยวกับเงินสำรองนะครับเงินสำรองค่าใช้จ่ายที่ใช้เกี่ยวฉุกเฉิน หรืออุบัติภัยต่างๆนะครับ สิ่งต่างๆเหล่านี้ ล้วนเป็นสิ่งที่น่ากังวลใจนะครับเป็นอย่างยิ่งที่งบลงทุนนับวันจะน้อยลงน้อยลงนะครับเพราะว่าได้ถูก นำเงินจำนวนเหล่านี้จากงบลงทุนไปเบียดบังนำไปสู่งบ ในสิ่งที่ไม่เกิดประโยชน์ ไม่ว่าจะเป็นงบ ประมาณในส่วนที่เรียกว่าประชานิยมรถยนต์คันแรกอย่างนี้เป็นต้นนะครับ ท่านประธานครับ ขณะนี้ ในอดีตที่ผ่านมา ได้เป็นการพิสูจน์แล้วว่าเมื่อเกิดภัยพิบัติ น้ำท่วมใหญ่ ถือว่าเป็นภัยพิบัติที่ใหญ่ยิ่งของโลกอันดับสอง ในปี สองพันห้าร้อยห้าสิบสี่ การบริหารจัดการ ของฝ่ายบริหารรัฐบาล ในการใช้งบประมาณในการดูแลเยียวยาฟื้นฟูและแก้ไขป้องกันน้ำท่วมเป็นที่ ประจักษ์ นะครับว่ามีความล้มเหลวอยู่มาก อยู่สูงไม่สมควรกับงบประมาณที่ได้ผ่านไป เพราะฉะนั้นเมื่ออดีต เป็นตัวชี้ให้เห็นถึงการใช้งบประมาณที่ไม่มีประสิทธิภาพขาดประสิทธิผลขาดความยุติธรรมไม่มีการกระจายมีการกระจุก ไปอยู่ในกลุ่มคนที่ใกล้ชิดกับทางฝากฝ่ายรัฐบาล ก็เป็นเรื่องที่น่าเสียใจครับที่เราจะพบว่าพี่น้องประชาชน ได้ทวงเงินค่าน้ำท่วม ได้เรียกร้องเงินค่าน้ำท่วม ต่างๆเหล่านี้ด้วยความยากลำบากและก็ยืนยาวมานานเป็นปีนะครับยังไม่สามารถที่จะแก้ปัญหาได้อย่างสมบูรณ์นะครับเพราะฉะนั้น ผมจึงไม่อาจที่จะเห็นด้วยกับการตัดงบประมาณเพียงเล็กน้อยนะครับที่เสียงคณะกรรมาธิการส่วนใหญ่ได้ตัดเพียงแค่ สองพันสามร้อยยี่สิบแปด ล้านบาท ในผม เสนอตัด ห้าเปอร์เซ็นต์ เป็นเงินประมาณ หนึ่งหมื่น เจ็ดพัน กว่าล้านบาทเศษนะครับด้วย ความที่ ผมไม่ไว้วางใจในการที่จะให้เงินก้อนโตกับงบฉุกเฉิน ในกรณีที่สำรองให้กับนายกรัฐมนตรีเป็นผู้ถือไว้นะครับ และ เป็นเรื่องที่จะต้องเรียนให้ท่านนายกทราบด้วยความเมตตานะครับว่า ผม ได้ อ่านคำสอน ของท่านอาจารย์หลวงพ่อชาท่านอาจารย์ชานะครับ ท่านได้บอกว่าเธอจงระวังความคิดของเธอให้ดี เพราะความคิดของเธอ จะกลายเป็น พฤติกรรมของเธอ เธอจงระวังพฤติกรรมของเธอให้ดีเพราะพฤติกรรมของเธอจะเป็นความเคยชินของเธอ เธอจงระวังความเคยชินของเธอให้ดีเพราะความเคยชินของเธอจะเป็นอุปนิสัยจะกลายเป็นอุปนิสัยของเธอ เธอจงระวังอุปนิสัยของเธอให้ดีเพราะอุปนิสัยของเธอจะเป็นตัวตัดสิน ชี้อนาคต ของเธอตลอดชั่วชีวิตครับเพราะฉะนั้นผมเสนอตัด ห้าเปอร์เซ็นต์ ในงบประมาณนี้ครับขอบคุณครับ
ท่านใช้เวลาไปประมาณยี่สิบนาทีนะครับ